ย่านนี้ก็จะเป็นย่านของบ้านคนรวยนะครับ เช่น คีนูรีฟ ใครที่ชื่นชอบดารา hollywood นะครับต้องมาฮะ มาถ่ายกับป้ายของเขา
เขาแบบก็อันนี้เหมือนกัน
ตังตังตังนี่โดบี้เธียเตอร์
เห็นมันมีโชว์เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์อะ
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ เป็นนักมายากลที่ดังมากเลยนะในสมัยเราเป็นเด็กนี่เฮ้ย วันนี้เขามีนี่เดินพรมแดงครับผม
เลี้ยวขวาเข้าสู่นอร์ทออเรนจ์ไดรฟ์แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
นี่เดี๋ยวเขาจะมีดารามาวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครอยากลองเดินให้เสียตังค์เดิน
<laughs> เฮ้ย
อยากเป็นประสบการณ์เป็นดาราคุณเสีย5 เหรียญนั่นไง
ใช่ใช่
เออชอบเดี๋ยวทำให้แอลดีกว่า
ใช่ นี่แล้วก็แบบถือนี่ถือไอรางวัลออสการ์ถ้วยรางวัลออสการ์
ชอบว่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาที่ย่าน hollywood นะครับ เราจะพาไปดูถนนนะครับที่เป็น Hollywood Walk นะครับ Hall of Fame มันก็จะเป็นถนนที่มีชื่อศิลปินนะครับติดอยู่ ชื่อดารานักแสดง hollywood ติดอยู่แล้ววันนี้เราจะพา babyell เนี่ย มาเป็นนักแสดง hollywood โอ้ยแดด แดดจ้าซะเหลือเกิน มันร้อนอะไรอย่างนี้ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะแค่นี้ ตามถนนก็จะเป็นแบบนี้หมดนะฮะ อันนี้ Victoria's Secret Angel นี่กำลังไลฟ์สดอยู่ เจอใครบ้าง โดนัลด์ทรัมป์ ใช่โดนัลด์ทรัมป์ด้วย โดนัลด์ทรัมป์เคยเล่นหนังนะ มีใครบ้างอ่ะ นี่ไงแจ็คกี้ชาน ใช่ นี่ The Rock The Rock เดวอนจอห์นสัน ไหนแล้วเราจะไปไหนดี
เอาก็เดินก็จะเดิน ร้อนเหรอ
เราจะไปถ่ายรูปเราจะไปทำป้ายของตัวเอง
ก็เมื่อกี้เห็นมันมีคนแบบ
ใช่
มาให้ทำเว้ย
เราจะไปทำป้ายของตัวเอง
มีตรงไหนเมื่อกี้เห็นฝั่งไหนอะเอ็ม
ฝั่งนู้น ไหนอ่ะเราต้องเดินไปที่เห็นก็คือทางนู้นด้านนู้น
ปะ
แดดร้อนดีนะฮะ
จะไปทางไหน
<laughs> Sorry <laughs> sorry เราจะทำชื่อเราต้องไปทางด้านนู้น Icon of Darkness The Exhibition มี Star Wars ด้วยนะ
น่ากลัวน่ากลัว
อันนี้ว่าสับสยอง เจน คีนูลิฟ
ถ่ายให้หน่อย
นี่ทำป้ายนี่ไง Push your name เอามาเอามาเอามา เอามา ตรงนี้ไหมหรือไปตรงนู้น จะเอาตรงนี้เลยไหมหรือจะไปตรงนู้น
ตรงนั้นมีอยู่ปะ
ไปตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวไปทำป้ายชื่อของตัวเองก่อนนะฮะ ตรงนั้นมีพรมแดงด้วย
Prints and cheesecakes for sale.
โอ้ย พอได้เดินตรงนี้แล้วเหมือนคนละโลกเลยอ่ะ <laughs> นี่ฮะเดี๋ยวเราจะมา เดินพรมแดง เขามีให้เดินพรมแดงด้วยอ่ะชิน ฝากถือหน่อยฝากถือหน่อย
อะไร
อะไรอ่ะ
ต้องแต่งชุดมาสวย
ใช่ ไม่เขาจะมีงานจริง ๆ หรือเปล่าหรือว่ายังไง คือจริง ๆ ตรงนี้มันไม่มีนะ ตรงนี้มันจะเป็นไอ้นี่ไงจะเป็นChinese Cinema มันจะมีงานจริง ๆ ชิน เออ ไม่ใช่จ่ายตังค์แล้วเข้าไปนะ ชินเข้าใจผิดนะจ๊ะ มันจะมีงาน จริง ๆ นะจ๊ะ งั้นเรามายืนรอได้ไหมเนี่ยเรายืนตรงนี้ไม่ไปไหนเลย เพื่อให้เจอดารา นี่ไงเรื่องนี้เรื่องนี้ไงเรื่องนี้ไง นี่ Parallel Mother เขาจะมีงานนะครับ นี่ ที่Chinese Cinema เนี่ย ใช่ตรงมุมเนี้ยขวามือถ้าไม่มีก็เดินกลับไปตรงนั้นน่ะ แม่ลูกคู่นั้นเขาก็น่าจะทำน่ารักนะแต่ตรงนี้เหมือนจะได้ถือรางวัลออสการ์ด้วยไง อ๋อมีด้วยใช่ไหม โอ้ตรงนี้คนเยอะอะ อะไรนะ
อีดูถ่ายแล้วมันจะติดเสาติดนั่นติดนี่มันดูแบบ
ใช่อันนี้มันโล่งมันโปร่งกว่า ทำป้ายชื่อของเราเอง ก็ประมาณนี้นะครับย่านนี้ นี่เป็น ไอติมช็อกโกแลต Baby L Baby L เป็นไง Baby L ย่านนี้ก็จะเป็นย่านของบ้านคนรวยนะครับ มหาเศรษฐีเลยนะฮะคุณจะมีบ้านอยู่ย่านนี้ได้ ร่มรื่นนะครับ ถ้าเขามีประกาศติดป้ายขายเราจะเข้าไปถามไหม
พันล้านมีปะล่ะ พี่ต่ายครับพี่ต่ายมาแล้ว
ไรเข้าสู่ไบรตันเวย์
คนเยอะมากนะครับ
อีก 500 ฟุตเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ไบรตันเวย์
Dior ก็มี ช็อปโค้ช แต่แบรนด์เนมเนี่ยถ้าจะซื้อก็ไปซื้อแบบ outlet ดีกว่าจอดข้างหน้าไหม ท้ายเฟอร์รารี่เราจอดได้ปะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ไบรตันเวย์
เนี่ยดารา hollywood ของเรา
เออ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 
เมื่อกี้ผีเข้า
ผีดารา
เฮ้ย ซ้ายมือนี่ก็มีที่จอด
อีก 800 ฟุตเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เบดฟอร์ดไดรฟ์
เออเออ เออเออ
บ้านแถวนี้สวยนะครับ เป็นบ้านคนรวย แล้วก็
ไหนวันนี้มันก็มีอย่างเดียวที่จะ
แถวนี้จะมีบ้านดารา hollywood ด้วยนะครับ
ร้อนร้อนเลยอะไร
มีทัวร์นะ
น้ำเลย
เมื่อกี้นี้เห็นรถเพิ่งขับผ่านไปเป็นทัวร์ เนี่ยรถแบบนั้นนะครับ hollywood ทัวร์ ย่านนี้จะเป็นย่านของ คนรวยเลยนะฮะ เป็นย่านช้อปปิ้งด้วยนะครับมีทุกแบรนด์ high-end นะครับ นาฬิกากระเป๋าเสื้อผ้า everything นะครับแล้วก็มีกระรอกด้วยทุกที่เลยสวัสดี ไปไหนอะ อันนี้ก็เป็นกระรอกไฮโซนะ นี่ก็เป็นกระรอกรวยอยู่แถวเนี้ย
รวยป่ะเราอ่ะ
รวยดิอยู่แถวนี้ไม่รวยได้ไง คนเยอะนะคนเข้าช็อปเยอะมาก เนี่ยก็จะมีช็อปแบบเนี้ย นั่นก็พานาไลนะครับนาฬิกา โอ้ตรงนี้ shop อะไรอะครับ มีโรลส์รอยสีเหลืองด้วย เก๋มาก มันคือ shop อะไรอ่ะ เจ๋งอ่ะ ตรงนี้ shop นาฬิกานะครับ Panerai มี Grand Seiko ด้วย
ก็หยอดเหรียญเหมือนกัน
ไม่มาย่านเนี้ย อะไรที่แบบว่ารถอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นอันเนี้ย
ไม่คือคันนี้ก็หยอดเหรียญนะ
อันนี้คือ G Class นะ อันนี้คือ G63 AMG V8
คือคันนี้ก็จอดหยอดเหรียญนะ
หยอดเหรียญใช่ไหมเขาต้องหยอดเหรียญไง แต่เป็นที่จอดของเขาไง
น่ารักว่า
เออสีเหลืองเลยนะ ไม่มันเป็น shop อะไรเป็นดีไซเนอร์ตรงเนี้ย
เออ
แต่อ่านไม่ออก
แล้วเราคือพนักงานก็มาหยอดเหรียญตลอดนี้หรอ
ใช่ต้องมาหยอดเหรียญตลอด <laughs> ไม่คือเขาจ้างพนักงานคนหนึ่งเลย
ไว้หยอดเหรียญ
ไว้หยอดเหรียญ คือพนักงานคนนี้คือทำหน้าที่อย่างเดียวคือหยอดเหรียญให้รถคันนี้
อุ้ยอุ้ยชุดอุ่นดูอุ่นนะอยากได้อ่ะ
อะไรนะ
ชุดดูอุ่นตัวเนี้ย
อ้าวตรงนี้ก็จอดได้นี่
เออ หมดอันนี้หมดเวลาแล้วมึงอ่ะ
เอาไหมล่ะ เฮ้ยเราเรียกตำรวจไหมล่ะ คอในวันวันชิน
มาหยอดเรื่อยๆเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่เขาก็เตรียมรับ
วันนี้วันหยุดของเขาปะเขาจะมาปะ
เทศกาลคริสต์มาส ใคร
คือเดินฝั่งนี้นะไม่ต้องฝั่งหนูแล้วนะเอ็มร้อน
พามากิน มันคือ อีหยังวะ มีคัพเค้ก ATM ด้วย ร้าน Sprinkle อ่าฮะ
ไม่มีที่นั่งเหรอ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีที่นั่ง
ไม่มีที่นั่งต้องออเดอร์ไปกินที่รถ
เชี่ยจริงดิ
ดูจากขนาดของร้านแล้ว น่าจะไม่มีที่นั่งแหละ นี่ไงเขาออเดอร์แล้วก็รับกลับบ้าน take away
ก็มันเป็นร้านคัพเค้กอะตัว
ใช่
ร้านเคยกินเป็นร้าน
ผิดร้าน ผิดร้านหรือเปล่า มีสามร้าน มีสามร้าน
แบบที่คิด
<laughs> มีสามร้านให้เลือก
ในรูปมันมีไอ้นี่ด้วยวอฟเฟิลมีอะไรทำเลยนะ
ร้าน Sprinkle
งงเลย
มันอาจจะปรับเปลี่ยนเมนูช่วงโควิดที่ผ่านมาหรือเปล่า
ตามโควิด เอองั้นซื้อไปกินบนรถแล้วกัน แล้วเดี๋ยวออกไปเนาะ ที่จอดรถจะหมดแล้วแบบเสีย
โดนคุณหลอกดาวน์แล้วฮะ คือเขาอาจจะไม่ได้อัปเดตก็ได้มั้ง เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมามันน่าจะมีแบบ
กะว่าจะเอายังไงวะ
อะไรเปลี่ยนแปลงพอสมควร เราได้คำตอบของเรื่องนี้แล้วครับ คือร้าน Sprinkle เนี่ยมันมี สองร้านนะครับ คั่นกลางด้วยตู้ ATM คัพเค้กนะครับ Sprinkle ตรงนู้นมันจะเป็น Sprinkle ขายคัพเค้ก ตรงนี้เป็นคุกกี้ไอศครีมนะครับ ซึ่งร้านเนี่ยปิดไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าปิดไปแล้วหรือว่าปิดปรับปรุงก็ไม่รู้นะครับ คือเขาก็ไม่ได้หลอกเราหรอก คือไอศครีมมันอยู่อย่างนี้นะครับ ส่วนคัพเค้กอยู่ทางนู้น เอาเป็นว่าก็กินคัพเค้กไปแล้วกันนะ